มากินเลย โอ้แต่ละโล
เอากล้องกล้องพอก่อน
แล้วเมีย แล้วเขาแล้วแล้วเมีย
นี่แม่นของเราหมดวะเด็ก ฮะ นี่อ้อยนี่
สวัสดีครับซุปเปอร์ปายไทยแลนด์
มันมันห้อมเลย มันจะไหนมันหอดมันจะได้หัวมีหัวอยู่เลย มันหอดสี ฮะ สีดิ มันกี่ปีนี่ก็จะได้ มันสำปะหลัง
อันนี้คือไร่อ้อยของชาวบ้าน ในละแวกนี้
เป็นญาติกันนี่แหละ คือเป็นลุง
เป็นมันสำปะหลังจากอเมซอน
โล สามบาทนี่ ว่า หัวใหญ่เนาะหัวเนาะ
ใช่หรือเปล่า เป็นได้ปะ
เราเอารถไถนี่เลย
สวัสดีครับ วันนี้ ซุปเปอร์ปายไทยแลนด์จะมาทำอะไรที่ป่าแห่งนี้ นี่คือป่า ที่แห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิบ้านเกิดของซุปเปอร์ปายเองนะครับ
จะลงมาหาเรา
อ่ะ ไปดูกันว่าเราจะไปตัดไม้อะไรครับ มา daddy หลงทางแล้วครับ มีคอนเทนต์แล้ว
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นตอนมึน
เฮ้ยว่าแล้วมันมานั่นโอ้
หาแต่คอนเทนต์
ว่าเห็นนี่
ไปตัดต่อเอาไม่เห็นตอนไอ้ล่มแต่ได้ยินเสียงอยู่
ดูครับ เต็มเต็มเลยครับ ดังบึ๊บเลย
ซุปเปอร์ไป ซุปเปอร์ไปกำลังทำคอนเทนต์ พะเลิศเต้า หรือว่ามื่น เก็บมือเลยครับท่าน
นิดหน่อยนิดหน่อย ไม่เป็นไรลุยต่อ ดูวิวดูวิว
มันแต่คนเล่าให้ตาฟังมันก่อน
ไป ตามมันเหมือนไงลูก
คุยคุยคุย นี่คือป่า ที่ป้าป้ามาหาเห็ด
นี่ก็เป็นป่า ภู
ดอย
ที่เราจะมาหาวัตถุดิบ ไปทำ ไปทำอะไร ไปลุ้นกัน
เริ่มเหนื่อยแล้ว
นี่ ยัง
เสียดายรูปตะกี้อะ
เนี่ย
รูปพระเลิศตะกี้บ่ได้อะ
โอ้โหไปเลิศรถแม่ไปเสียดายนี่น่ะ
ไม่นะไปค้างเลย
รอน้ำมัน
ก่อนอื่นเราต้อง ไปหาไม้ซางก่อนนะครับ มีไม้ข้าวหลามนั่นสิ ทางไหนดีนี่ ทางนี้เอา
แล้วข้าวหลามบ่
ทางก็ได้อยู่ ทางวิบาก
ไปไปน้ำแม่ให้ไปน้ำพ่อ มา
แม่จะพาไปใส่ ไม้ข้าวหลามก่อน
ว่าไปก็เอาไม่ง่วงข้างหน้านี่ก็ได้ มันบ่ฮอดข้าวหลาม มันค่อยงามขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก
ข้างขึ้นไป เอาไม่ง่วงก็เอา โอ้ยเก็บเห็ดปวกเราจะใส่เก็บที่นี่ล่ะ น้อยโพดนี่ล่ะ ได้กระตาหน่อยนึง
มายางน้ำกลนไม่บางแล้ว ไม่ดีสิ
พันไม่ดีสิ ฝากไปนี่ละ
เหนื่อยหรือยังแม่
เบาดี
ดูคนถ่ายหน่อยครับ <laughs> ดูสภาพคนถ่ายหน่อย
ถามเกียอีกก็มาเรียกเอาสิ
อันนี้ไม่เอียงไหมป่ะ
ไอ้สาง
โอ้นี่ติ
นี่ละก่อสาง
นี่คือไม้ซาง
ฟองฮู้ โอ้โห คือเป็นเสียงจังสั้นเนาะบัดนี้
เอ้า เอาใบไม้เอียงมานี่ ก็อยู่ไหล
มันเหนียวนะใบไม้เนี่ย นี่ไง
เฮ้ย
มันตัวเหมาเสื้อผ้า
เหมือนใบโพเลย เอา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  จะได้คอนเทนต์บ่
ทัดหุ่นนี่หลายกว่าทัด
เอาก็ไปดิ
เอา เขาดูว่าใช่ไหมป้าพุ่น ไม่ลงได้บ่ละยายบ่รู้
พากันมาหาเห็ดทั้งสี่ติ มาไปอีก
เออพุ่นหลังมันพุ่น หลังบังขาวหลามพุ่นหาเห็ด พุ่นลงพุ่น
ตีสี่ ตีสี่เขามาปลานี่ คือว่ามาเพมันก็แจ้ง
เออ มาแจ้งที่มาหอดผู้ให้มันแจ้งได้หาโลด
อืม
เห็ดกระด้างก็สิอยู่พังพุ่นตัว อันนี้ก่อสร้างเนาะ เห็ดสร้างว่าฉันคือเนี่ย
โอ้ทำไมมือสั่นจังเลย
ซ้ำทาง
ตัดแล้วคนบ่เอา
ซ้ำย่าง
จังว่ามาตัดไม่แล้วมันคือบ่สิบ่ซ้ำแล้วนะสิเบิดซ้ำแล้ว
เออเดี๋ยวเทิงอยู่
ตัดเถอะ
ซ้ำอยู่ฟังเทิง
ตัดเถอะมันตัด
โอ้มันไก่โพด
ผู้ใดเลี้ยงเตะกิ้งลงไปห่วยมันนะ
พูดอ่ะ ของผมกินเพิ่งบืด
มาหาแต่มาไก่วันนี้หรอกพี่
เออ เลี้ยงไว้มันใหญ่ซื้อยายชุ่ม มันตัวน้อยมันหลาย เออตัวน้อยมันหลายมันได้กินให้ไปพ่อเอ้ย
ลากลงนี่แล้ว
จริงในป่าจริงๆนะน่าจะมีไม้ซักนะ
ผม มีจะให้นั่นเหรอ
อื่นมันลากไม่ได้เนาะ
แต่มันบ่หลายเขาปลูกไว้ ที่แล้วน้องใหม่เกิดหลายหมดเลย
หนาวเด้ไปบ่ฮ้อนเด้
เย็นดีอยู่แม่ป้า
ประจำ
ขึ้นแล้วเพิ่น
ของน้องใหม่เขาจะว่างเลยนี่
โอ้ยบักคุ้มแลนขึ้นแลนลงไปเลย บักคุ้มมันก็ลากมาตะพุ่นคือกันแล้ว
หลักไม่
เนี่ย คือที่นี่นางเอก ปฏิว่าอู้เป็นผู้เป็นกระด้างตะเกียง ยายนุชฮอดใส่แล้วยายนุช ยายนุชปากบ่ออกละ
นี่ก็มาอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลย
ลบคือคือบ่มียุงพัดตูดอกมาพี่
ลมดีมากเลยครับ ดู
โอ้
ทุกคน โอ้โห
ไม่ได้มองนั่งดีแค่บัดนี้
ลมอย่างเย็นแต่เสียอย่างเดียว ดู แย่แต่ละพี่พี่วิบาก
หามองนั่งได้ดีคักเนาะ
เย็นแม่ป้า
ว้ายมันก็จังซี่ละขึ้นมาพี่
นั่งขัดสมาธิเด้อ
มันมาสิมียุง แม่ขึ้นมายามใดจนหนาว ล้มฮือฮือพุ่นพี่ น้องไม่เอาละพุ่นไปพุ่นยุงตัวเดียวกับบ่มีมาทางนี้
เอาแม่ ทายให้แน่เอา
ท้ายเห็นแน่เขานั่งโต๊ะพุ่น
ดีทุกอย่างครับ ยกเว้น โอ้โห พี่ๆวิบากนะครับ ฝากด้วย
จ้ะ
ขึ้นมา
ย่างไปน้ำหมูเขา
แล้วก็เก็บด้วยนะครับ กันอยู่บนอากาศอยู่บนเมฆเลยแม่บอกวิวเลยโห ฟังเสียงลมเอ้าคือว่าสต็อปฮะ
ไปตัดเอาเอง ตะกี้นี่ได้ยินเสียงไม้สีอานาภา
สวยอยู่นะครับ
เป็นภาพสูง ป่าอุดมสมบูรณ์
ไม่กิน อันนี้ไม่เอียงน่ะ
ไม่ข้าวหลาม
ใช่ละปุ่มได้ล่ะ
อ๋อ โอ้ย อุ๊โอ้โห
ขี่ก็สิออกเหี่ยวก็สิเหี่ย
โคตรพุ่นละ
เอาลำใหญ่หลายมันก็บ่ดีเอาลงพอดี
เอาไปเฮ็ดหยังมันเดี๋ยวนี้
จับไปแกงสิเอาไปเฮ็ดทั้งสะดุ้ง
เฮ็ดคันคันงัดมันน่ะสิ
ทั้งงัดเออ
คันกับเข้าใจว่าคันบ่นี่ขามันกัดขาตัวเนาะ
ขากับขาค้ำกับค้ำแม่นบ่
จังไดกับซี่มากับซี่น้ำงานเนาะ
ค้ำขาจ้ะ
ซี่มา
ค้ำขาแล้วก็ขาค้ำขาค้ำ
ได้ไปเย่คันไปขาคือขาคันไป
ค้ำไปค้ำขาไปสิ
เนี่ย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 
คือมิดแท้เย่น่ะ
ไม่อันนี้เป็นหนังจะค่อยมัด
ห้าวเอาห้าวเอาเลยแท้
เน้นมัดหีแถว
ยามลงสิเป็นจังใดเนาะยามแม่เอ้ย
แม่มันแม่มันแต่หู มันหอมจริงจังไหนทีเนี้ย
โอ้แต่ว่าหึมันถึงแมงนะ
อู้ซื้อแซ่บด้วย
ซื้อแซ่บด้วย
เอาข้าวหลามไม่นึง
หึ จักอัน งัดจักอันเจ้าว่า
โอ้ได้สองอัน
ออกแรกนี้งัด
บ่แม่นแต่แบตความจำนำแหม ลืมเอากล้องอิหยังเกาะ action มา
มีโทรศัพท์ขอนโทรศัพท์พ่อกล้องไม่ค่อยนี่
ได้อยู่ มีของผู้ใดอยู่ของแม่เดะอยู่ไส
ของแม่ไม่ได้เอามานำแบตมันเบิด
ของคิมเดะ
จากของคิมมัน ไม่เอามา
สวยนะครับมุมเนี้ยมันแบบ
ไป
มันเป็นวิวหน้าผาครับ
พ่อไปปีข้าวหลามอ่ะ
และสูงด้วยนะ อย่างสูงอะ สวยนะ เย็นด้วย